มันโยนในตัวมันว่าปีเปียกกุมตัวไอ้น้องตี มึงกุมมากุมแต่กูไม่ปิด กูเปิดก้าวกูเปิดออกดังหน้าเต็นนี่ตัวน้ำโรงเรียนไว้ยอดังเพื่อออดแอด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 ออด มางานนี้ทุดเส้นใบใจสินค้ามากมายก็ขายเต็มที่หากว่ากินและเจ็บพุงทีก็เชิญน้องผีเดินเวียนเวียนเวียนให้ท่านเดินไปในโรงเรียนให้ท่านเวียนเวียนไปเติดเนื้อทองไปออกน้ำตบหน้าบางอ้อนแม่นางไม่มีก้อนหน้าน้องนางออดแอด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 ออด ออกมางานนี้ถ้าเล่นไม่จบ ถ้าฝนมันตกจะทำยังไง ถ้าเล่นไม่จบเดี๋ยวคนตกใจ ก็ไม่เป็นไรกาลานออกครอบ พอได้ช่วยเลือกกลุ่มกล้อง ไอ้นี่มึงป่าปลาแบบนี้เพื่อไม่รู้กูว่าปอปอปลาอ่อนพอได้เจียงกินกู มึงป่าปลาไปทำไมเนอะ ไว้แควกเนื้อปลาได้ กูตามเล่น เล่งปรีดปรีดคนก็นับตื้อปลากันเปียโบ มีปลาดีมึงมีปลามึงไปเที่ยวควันคนตาย เวลามึงควันก็ตายมึงก็ต้องขึ้นศาลกูก็ยอมขึ้นศาลดีว่าขึ้นเบน อ่าเหลือดไปดิ คนเราขึ้นศาลมีไร่ล้านไม่ใจติด แต่ว่าขึ้นเบนตามใจยังกี่ร้อยล้านแล้วกันลุ่นวานและติดตึงรังก้อยรู้แหละ ไอ้ห่าเหลือดไปดิ
ตอนนี้นายบองล่านี่ไปน้อยป่าปลาตลอด
ป้าปลาตลอดครับก้อยแรกไม่รู้ความกูควันหัว ลิโทกูลานหัวโปก กูจวกม่อม แต่มาในอาจใหญ่ไม่ใจโตตื้อปลาแบบนี้
จอย
ตานโดนเลย ตานก็ไม่จับโบตื้อปลาก็จับโบตื้อปืนโดไงปลาก็ไม่จับมันแต่เดดำมันได้ไม้ปะยุง มันแหลนตึงตรงลุงแล้วก็ยังตามไปครูกูบอยโรจ้ะ ได้ตายเอิงแล้ว อย่าแล่งแล่งกับคนบากว่างมึงแล่งกว่างกับวานดีว่า ปูดจ้าบาบาตั้งปีละลมนี่กำปัดเลย อืม ทีนี้คนเราม่อมพอคิดแน่กับจ้างความดีเราตื้อปลาดีว่าตื้อปลา
นายพูนนี่ตื้อปลาไปในแคว้นปลาตลอด
แคว้นปลาปลอดภัย ผมปลาปลาตลอด ผมควันคอปลาจะเล่นตั้งอยู่ไล่คนแล้ว ไอ้โบแกร่งงั้นกูแหละแข็งหนักหน้านะ
ที่นี่ลูกของนายพูนนี่ถือว่าสำเร็จ
จำเร็จกับเด็กทำให้ดื้อกันเต่ากับว่าจำเร็จเต่าอันนี้ มาถึงลูกผมลูกเจ้าไม่เคยตามพัว ลูกเจ้าผมไม่มัวมันลูกคนอื่นลูกเพื่อนก็ตามพัวไม่ลูกเราไม่เคยตามแต่งานตั้งปีไม่เหมือนลูกไก่บางคนได้ตามพัวปีมึงมึงแรงไงจัดแต่ว่าลูกกู เนี่ยกูรีรู้ทำน้ำจิ้มจะเจอเดือน มึงงั้นมาแลกไอ้ตึ้งกูจะไอ้ปอกูเจียงตึ้งดิ ว่าลูกไอ้บองล่ามันตามพวกมึงแรกเลย แล้วว่าลูกมึงตามพวกจริงอ่ะ ไอ้ลูกกูตามพวกแล้วมันนักหัวเคย ลูกกูตามพวกก็สั้นเคยไปอุ้งวันหนึ่งกิโลแล้วกูตามเลย กูตามเลยจอปนักหน้าเรื่องเปื่อนกึ่นกึ่นแม่เอ้ย ไอ้โบ้กวนลังก็เมื่อไหร่ไร ไอ้พ่อเรือว่าลูกเคยตามพวกก็จักคนแล้วไม่ยอมนอนกันแล้วกลางคืน ได้ไม้ไผ่คนอันแล้วเดินหลากตามยาวเดิน จอยก็อีก้อยว่าในหลุงเร็วๆก็ได้แรงเรื่องเปื่อนก็ กูรานก็ได้จักราย คนประนี้ก็ไม่ได้มั่วเรื่องเปื่อนอยู่เมื่องั้นจะปวนในเจียงง่ายก็โยกันด้วยความรักเจ้ามากี้ คนที่นี่ก็รักกันคนกวดลังก็ไม่เคยแรงเรื่องเปื่อนอย่ามาแต่จัก